One, two, three, come on! One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำตัวเฟรมขึงผ้าใบกันนะคะ อันนี้เป็นเฟรมที่ขึงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองสาธิตวิธีการขึงเฟรมผ้าใบยังไงให้สวยนะคะ เก็บมุมให้เรียบร้อยนะคะ วิธีการเก็บเทคนิคต่างๆนะคะ ขึงยังไงให้ตึงให้สวยงามนะคะ วิธีการเผื่องานเนี่ยเผื่อแบบไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์ก่อนนะคะ ว่าอุปกรณ์ในการขึงเฟรมผ้าใบเนี่ย กรณีที่เราจะทำงานจำนวนมากเนี่ย จะต้องมีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยที่จะขาดไม่ได้นะคะ ถ้างานเยอะต้องมีนะคะ อันนี้เรียกว่าคีมดึงผ้าใบนะคะ คีมสำหรับดึงผ้าใบทำด้วยอลูมิเนียมที่มีน้ำหนักเบานะคะ กระชับมือแล้วก็ดึงได้แน่น มันจะทำให้เราไม่เมื่อยมือนะคะ อันนี้จะเป็นกรรไกรสำหรับตัดตัวแคนวาสนะคะ ตัดแคนวาสหรือตัวผ้าใบใช้แยกนะคะ ไม่ใช้รวม ไม่เอาไปใช้ประเภทอื่น คัตเตอร์นะคะ แล้วก็จะมีค้อนที่ทำเนี่ย เราจะใช้อยู่2ตัวนะคะ 1ก็คือค้อนสำหรับตอกนะคะ ตัวนี้ใช้ประมาณที่150กรัมนะคะ น้ำหนักเบาไม่ต้องเอาหนักมาก เพราะว่าเราใช้งานเยอะนะคะ ต่อแค่ตัวแม็กให้ลงแค่นั้นเอง แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นค้อนประมาณ300กรัมนะคะ แล้วก็พันหัวค้อนด้วยผ้าสีขาว อันนี้ไว้เก็บขอบ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเวลาที่เราขึงเฟรมผ้าใบเนี่ย จะใช้อะไรกันบ้าง